How are you? Thank you. <laughs> Hello. Hello. Okay. Hello, are you okay? Same, same. วิ่ง <laughs> ไปทางนู้น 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 <laughs> My brother. หืม โอ้โอ้ยโอเค โอเค you โอ้แมงอุ้ยอุ้ยอุ้ยแมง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 มิซี่มิซี่ Hello, are you okay? Are youดี Hello, thank you. Thank you, thank you. ฮะอุ้ย What you do? ข้อความถูกลบ ผู้ใดมาลบเนาะคอโอ้อุ้ยสวยมากเลย ตรงนี้สวย ต้นนี้สวยจริงๆ ว้าว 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 สวย น้องพัด น้องพัดมาดูต้นใบไม้เป็นสีดิ ดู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 น้องสาว ดูดีดีดูตรงนี้สิ มามาดูลูกพลูต้นนี้ไม่มีแล้ว อยู่ ฮัลโหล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  ฮัลโหล โอ้ต้นนี้สวยมากเลย เฮ้ย <laughs> แอบดูใช่ไหมเขาจีบผู้บ่าวอยู่จะไปแอบดูใช่ไหม ป้าตัวหัวโลกคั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 ก ไม่ ใบไม้เปลี่ยนสีแมนแมน เห็นไหม เดี๋ยวจะถ่ายให้พี่นิดให้พี่นิดไปลง เอาไปลง YouTube ฮะ เห็นไหม เดี๋ยวจะถ่ายรูปไปให้พี่นิด ให้พี่นิดไปลง YouTube Facebook อุ้ยสวยมากเลยตรงนี้ อุ้ยอุ้ย อุ้ยงาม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 น้องพัด อีพี่จะถ่ายพี่ก่อน อีพี่จะถ่ายพี่ก่อน อืม มันมีแมงเต็มเลยน้องพัด สวัสดีค่ะ มาดูใบไม้เป็นสีสิคะ สวยไหม สวยที่สุด อืมใบมันมัว ถ่ายรูปดีกว่า <laughs> พอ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  น้องพัดดูดิ สวยไหม ดูใบแดงๆน่ะ สวยมากเลย